สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ มาอยู่กันที่ ID 6 นะครับ มาอัปเดตกันสักนิดนึง ID นี้ 1 เดือนพอดีเป๊ะแล้วนะครับ และก็เปิดได้ทั้งเรียวนะครับ แล้วก็คาโอรินะตอนนี้เหลือเพียงแค่เกียร์นะครับที่ต้องการนะครับ Ranger นะครับ เปิดได้เพียบเลยทีเดียวผมคิดว่ากาชานะครับ มีแค่ บอสจระเข้นะครับลาวตัวตลกแต่ไม่เป็นไรใช้ตัวที่มีเนี่ยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวตัวต่อไปที่จะรีบปั้นขึ้นมานะครับ คงจะเป็นคาโอรินะครับ ตอนนี้ที่ต้องการมากๆก็คือเกียร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเมื่อคืนนะครับ ผมจบลีก PVP นะครับ น่าจะเพชร3นะ เพชร3นะครับลีกสูงสุดขึ้นไปที่เพชร3แล้วนะ แล้วเมื่อคืนก็จบที่เพชร3พอดีนะครับ โอเคมีอยู่521 รูบี้นะครับ Ranger ไม่เอาละ เพราะว่าได้ครบหมดแล้วนะครับ ขอเป็นเกียร์ดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดกาชาพอยต์นะครับ โอเค เพิ่มโอกาสอยู่ เปิด 2 รอบครับ จัดไป รอบแรกยังไม่ต้องยกเลิกนะ โอ้โห เปิดเกียร์นี่แบบว่าเหนื่อยนะครับ ค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่เหมือนกัน เนี่ย อย่างเงี้ย คือเอาแบบ 6 ดาวดีๆนะครับ หรือว่า 7 ดาวเซตเรียวนาดก็ได้นะ เนี่ยครับมาแบบนี้นะครับ นี่ ID สร้างใหม่นะ แต่ว่ามันจะออก Ranger นะครับ เกียร์นี่คือแบบ ต้องดวงนิดนึงนะ อันนี้ก็ค่าต่ำนะครับ ค่าต่ำมากเลยนะครับ แหวนก็เอาไปย่อยทิ้งหมดเลยครับ พวกนี้ โอ้โห ออกยากมากครับ ใครตัดสินใจจะเปิดเกียร์นะครับคิดให้ดีๆนะ คือรอบนี้หลายคนบ่นตรงกันเยอะนะครับ ขอลองยกเลิก มันจะเยอะๆหน่อย โอ้บางคนบอกว่าให้ยกเลิกตามจำนวนวันบ้างอะไรบ้างนะ เอาตามสะดวกครับ เอาตามที่เราคิดว่าทำแล้วมีความสุขแค่นั้นพอนะ จะออกไม่ออกก็ว่ากันอีกทีนะครับ เพราะว่าสุดท้ายมันก็เป็นดวงนะ หรือว่าเป็นแบบมันเป็นเซตที่มันเตรียมจะออกมาให้เราอะว่าเปิดตอนนั้นเนี่ยจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ โอ้สงสัยได้แต่เกียร์ ย่อยเอามาตีบวกทั้งนั้นเลยมั้งเนี่ย โอเค ได้ถุงมือโอเคค่าสูงอยู่เหมือนกันนะ พลังชีวิตนะครับเกียร์ถุงมือซัลลี่เนี่ย ค่าพลังชีวิต max นี่ผมจำได้ว่ามันสูงมากนะ เหมือนจะ เกือบ 80% นะครับ อันนี้คือค่าเขาสูงมากนะ พลังชีวิตที่สูงสุดนะครับจำไม่ได้แล้ว แต่คิดว่าสูงมาก นะครับ สูงกว่า 74 เปอร์ก็ถือว่าได้เป็นเกียร์ป้องกันมานะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ขอ 7 ดาวบ้างเถอะ คือหลังๆเปิดไม่ได้เลยนะครับ นานๆทีจะเปิดได้นะโอเค โอ้โห แต่ว่าพลังชีวิตค่อนข้างจะน้อย เอ้ย พลังโจมตีกายค่อนข้างจะน้อยนะ พลังชีวิตนี่ก็พอรับได้นะครับถือว่าได้เกียร์เสริมมาแล้วกันนะ อาจจะนำไปใส่ให้กับ อะไรดี โอ้ใส่ให้เรียวก็ตีเบาไม่ดีนะ ดูนะครับ 35 เปอร์ เบามาก โอ้โห อ่ะรอบนี้ถือว่าพอจะยอมรับได้นะครับคือเป็นเกียร์เซตเก่าก็จริงนะแต่ก็ยังดีกว่า ได้แต่แบบเกียร์ฟรีแบบว่าค่าก็ไม่ดีนะ แบบนี้เนี่ย เกียร์ชิ้นแรกนะครับ ก็อาจจะ ก็คงต้องใส่ไปก่อนนะคือผมยังไม่มีค่าสูงครับ คือเกียร์อาวุธเนี่ยมันควรจะมีเกียร์ดีๆนะอย่างน้อยนะครับเกียร์6ดาวที่เป็นพลังชีวิตกับพลังโจมตีกายใช่ไหมแต่ว่ามันไม่มีนะครับมันก็ต้องใช้เป็นธนูนะ คือถ้าเกิดใช้ปืนนะครับมันจะเหมาะกับ Ranger ที่เดิมนะครับเขายืนค่อนข้างจะไกลนี่360เนี่ยพอบวกเปอร์เซ็นต์เข้าไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับน้องๆบางคนไม่รู้นะบอกว่าพี่ไปใส่ตัวยืนจุด30จุด40ได้ไหมตัวที่แบบยืนใกล้เนี่ยมันก็จะขยับนิดเดียวครับไม่มีประโยชน์เลยแทบจะไม่ขยับเลยนะฉะนั้นเนี่ยการใส่เกียร์เพิ่มระยะยืนครับเนี่ยระยะโจมตีเนี่ยมันต้องใส่กับ Ranger ที่แบบว่ายืนไกลเดิมอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องเอาไปคูณกับค่าเดิมนะ แบบนี้จะมีอะไรมาบ้างโอเคเจมส์แวมไพร์ก็น่าจะมีเกียร์ใส่เพิ่มมากขึ้นนะ นี่มีเกียร์ครบอยู่แล้วนะครับ นี่ครับเช่นดารุมะ ดารุมะนี่อาจจะเอาเกียร์ไปใส่ได้แต่ผมใส่เกียร์ปืนเพราะว่าดารุมะก็ยืน300ใช่ไหมนี่เพิ่มไปอีก95เป็น395นะมันก็จะไกลขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอดูเกียร์สักนิดนึง คาโอรินะครับ โอ้โหถ้าเกิดคาโอริใส่อันนี้เนี่ย damage มันก็จะแทบไม่มีนะแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ คาโอริเป็นอีกหนึ่งตัวที่เราจะใส่เป็นเชิงตัวชนใส่ buff ก็ได้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องการให้มันยืนนานๆนะครับยืนนานๆเพื่อที่จะติด stun ก็ได้อยู่นะถ้าเกิดเราไม่ต้องการที่จะพึ่ง damage นะครับแต่กบผมนี่ยังมีไม่พอเลยนะ เฮ้ยแบบนี้โอเคอยู่เหมือนกัน ก็น่าจะใส่ให้คาโอริแบบนี้นะแต่ยังคงใช้งานไม่ได้นะครับเดี๋ยวเอาไว้เอากบตีบวกก่อนแล้วกัน ตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงว่าทีมของผมเนี่ย หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วนะครับมันจะนำไปเล่นยังไงได้บ้าง เดี๋ยวขอดูในคลังนิดนึงว่าผมพอจะมีตัวอะไรไหม ID นี้เอาจริงๆนะถ้าเทียบกับ ID 5 นี่สู้ไม่ทันแล้วนะครับสู้ไม่ได้แล้ว ID 5 นี่แบบว่าเติบโตไวมากครับคือโชคดีนะครับผมมีมูนอีกเดี๋ยวคงจะได้ปั้นมูนนะครับปั้นคาโอริแต่ตอนนี้เดี๋ยวคงปั้นคาโอริก่อนนะครับ จริงๆต้องปั้นไอ้เจ้าไซเอโกะด้วยนะเพื่อเอากบดำนะครับ เช็คกบดำนิดนึง ID นี้1 เดือนนะครับ4 8 12นะครับขอคอยอีกเป็น14นะครับ14นะครับ ห้อง ผลิตวัตถุดิบ ผมผลิตอะไรไว้บ้าง ก็ต้องค่อยๆขยับกันไปนะเพราะว่า ID เพิ่งจะสร้างใหม่นะครับ step ของผมเนี่ย อันนี้ผมเอาไว้อ๋อน่าจะเตรียมไว้ปั้นคาโอรินะครับ step การสร้าง ID ของผมเนี่ย สร้างมาใหม่ๆ ruby มันจะมีเยอะมากใช่ไหมยังไงก็ต้องเปิด Ranger ก่อนครับเปิด Ranger ก่อนเพื่อให้มี Ranger เล่นนะครับแล้วก็ต้องเปิดเกียร์ด้วยนะอยู่ที่ว่าจะเปิดสักเท่าไหร่นะครับให้เปิดประมาณหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเอา Ranger และเกียร์เนี่ยไปต่อยอดใน PVP นะครับลีกต้นๆนะอาจจะไปถึงผมไปถึงได้แค่ประมาณทอง2นะครับ เอา ruby ที่ได้มารวมจากการอัพเวลนะครับจากภารกิจ quest ต่างๆเนี่ย เอาไปเปิดต่ออันนี้จะเปิด Ranger ตัวหลักๆแล้วนะครับพอเปิดได้มาช่วงนี้แหละต้องเปิดได้ตัวดีๆแล้วนะครับถ้าเปิดไม่ได้ตัวดีๆนะไปต่อยากมากนะครับถ้าเกิดเป็น ID สร้างใหม่ลบบัญชีทิ้งไปเลยต้องเป็น ID Line ที่ไม่ได้ใช้งานนะอันนี้เห็นมีหลายคนบอกว่ามันผูกกับเฟซไม่ได้แล้วอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะลองไปสอบถามกันดูนะครับคือถ้าเกิดตอนนี้เปิดไม่ได้แล้วจบแล้วนะครับเพราะว่า ruby เนี่ยมันจะหาได้ยากแล้วจังหวะนี้ต้องเปิดให้ได้ตัวดีๆอย่างผมเนี่ยถือว่าเปิดได้แล้วนะครับก็จะต้องปั้นนะครับหาเกียร์นะเกียร์ฟรีนะครับผสมกับเกียร์ที่แบบพอจะเปิดได้เนี่ยให้มันแข็งแกร่งนะครับตอนนี้ผมอยู่ในช่วงนี้นะครับแล้วก็พยายามไต่ลีกนะตอนนี้ขึ้นลีกสูงสุดที่เพชร3ใช่ไหมตอนนี้ต้องเอาอีกให้ขึ้นพยายามขึ้นให้ได้ที่สักเพชร2นะครับหรือว่าเพชร1นะครับขึ้นให้ได้เก็บ ruby สะสมเอาไว้นะครับแต่ตอนนี้ Ranger ผมครบแล้วผมก็จะไปเปิดเดือนหน้าแล้วนะเผื่อมีตัวเจ๋งๆมาอีกนะครับระหว่างนี้ก็พยายามหาเกียร์ฟรีไปก่อน คือช่วงนี้ถ้าเกิดเปิดได้ Ranger ตัวดีๆมีเกียร์ดีเนี่ยโอ้โหชีวิตจะง่ายขึ้นเลยนะเหมือนกับ ID 5นะครับ ส่วน ID นี้เดี๋ยวคงจะหากบก่อนนะมีคนบอกว่าให้ปั้นคาโอริ max ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะเพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่พอจะมี damage ครับแต่ผมคิดว่าผมก็คงอาจจะปั้นเป็นเจ้าเรียวนั่นแหละแต่เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวไปเปิดกาชาพอยต์กันต่อดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องการทั้งกบแดงแล้วก็กบดำเลยนะครับกบดำนี่คือเตรียมในอนาคตนะปั้น max 1ตัวนะครับเมื่อกบครบ20ตัวนะแต่ตอนนี้ต้องการกบแดงก่อนครับ จัดไป ขอ กบแดงก่อน เอาสัก2ตัวแล้วก็กบดำ8ดาวสัก2ตัวจะได้ไหม ขอหน่อยเถอะ จะได้รีบปั้นคาโอริมาช่วยทีมครับเกียร์นี่พอจะได้แล้วนะ โอ้โหไอตัวพวกนี้ย่อยทิ้งนะครับตอนนี้เนี่ย ID ใหม่ๆของผมเนี่ย step ของผมเนี่ยถ้าได้เป็นกบ7ดาวนะครับผมย่อยทิ้งเลยนะเพื่อที่จะแปลสภาพเป็นคริสตัลนะครับแล้วก็มาลุ้นนะครับมาลุ้นกระดานนะครับ2ตัวผ่านไป7ดาวหมดเลยโอ้โห โอ้ต้องการกบ8ขอหน่อย2ตัวมา4ตัวผ่านไป สงสัยจะไม่รุ่งแล้วมั้งเนี่ย โอเคมา1ตัวแล้วนะครับ ผมมีอยู่แล้ว1ตัวใช่ไหมอันนี้เป็น2ครับ ในกระดานห้องทดลองลับน่าจะคาอยู่อันนึงแล้วเดี๋ยวไปเล่นหอคอยเป็น4ก็เดี๋ยวจะอ้าวไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว โอเคแบบนี้ยอมรับได้ครับเพราะว่า ID ผมเนี่ยสร้างใหม่นะครับเดี๋ยวเปิด20อีก1ครั้งดีไหมเนี่ย ไม่ต้องดีกว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่ากบนี่น่าจะพอแล้วนะครับในการปั้นคาโอรินะครับมาช่วยทีมนะครับ กี่ตัวแล้ว3เดี๋ยวกระดานห้องทดลองลับนะครับ เดี๋ยวผมวัตถุดิบไม่มีให้ผลิตเลยนะครับ ย่อยทิ้งครับผมจะย่อยพวก7ดาวดูดีๆนะมีน้องๆทำตามนะครับไปย่อย8ดาวทิ้งไม่ได้นะ คือสาเหตุที่ผมย่อยเนี่ยเพราะว่าผมต้องการที่จะรีบนะครับคือการใช้กบ7ดาวเนี่ยมันก็จะ ไปปั้นตัว Max นะครับได้5 Ruby เพิ่มมามันก็จำเป็นนะแต่ว่ามันจะเป็นอีก step หนึ่งแล้วนะครับที่เป็นช่วง สะสม Ruby นะครับแต่ของผมเนี่ยจะย่อยทิ้ง แต่ทำไมย่อยแล้วแบบเหมือนได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่ฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาวัตถุดิบต่างๆนะครับไปย่อยนะครับ อะไรที่ยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวผมคงจะย่อยหมดเลยนะ อันนี้ก็ต้องอัปเกรดนะครับ2ห้องแรกครับสำคัญนะสำคัญที่สุดคือห้องแปรรูปนะครับ อันนี้กระดานนี้นะครับโอ้โหคายาวนานอย่างแน่นอน อ่ะ สบายสบายแล้วเดี๋ยวผมไปไต่หอคอยนะครับเพื่อที่จะเอากบแดงตัวที่4นะครับมาปั้นคาโอรินะคงจะต้องเร่งมือสักนิดนึงเพราะว่า ID นี้เนี่ยมี5ตัวยังไม่เพียงพอนะครับคือผมเนี่ยขาดเกียร์อยู่ค่อนข้างจะเยอะนะเดี๋ยวลองไปเล่น PVP ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ไปจบที่ เพชร3นะครับเรียกได้ว่าตาลีตาเหลือกขึ้นนะคือสุ่มหาหนักมากครับเพราะว่าแถวๆนี้ดูนะครับเนี่ยแถวๆนี้เนี่ยตัว Ranger เขาเนี่ยค่อนข้างจะโหดมากนะครับสู้ไม่ได้นะสู้ยากอาจจะลองตีกับทีมนี้ดูนะครับอยู่69แล้วแต่ว่ามีไม้เพียบเลยดูนะครับมีไม้4ตัวนะครับแบบนี้เนี่ย มาดูกันว่า เลี้ยวของผมนะครับจะเอาอยู่หรือเปล่า มาจัดไปครับ ก็ต้องค่อยๆ ปั้นไปนะ คือ ID มันยังเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับ1เดือนเนี่ย มันก็ใกล้นะครับจะเข้า step นะครับอยู่รอดให้ได้แบบสายฟรีแล้วนะแต่ตอนนี้คือมันยังมีลีกที่ผมเนี่ยยังขึ้นไม่ได้อีกนะครับก็คือเพชร2แล้วก็เพชร1คิดว่าไม่น่าจะยากเพราะว่าเพชร2เพชร1เนี่ยคะแนนมันยังไม่สูงมากแต่ Ranger ต้องปั้นก่อน ต้องมีตัวนะครับเกียร์ต้องดีกว่านี้ นี่เห็นมาสู้ได้เลยนะครับU69 ครับ Ranger max เทียบเลยแต่ Ranger เขาเป็นไม้เยอะนะอันนี้เห็นผลเลยนะนะดูนะครับว่า เรียวนะครับ เจ๋งเลยนะ แต่ต้องคัดทีมเป็นพิเศษนะครับอันนี้ป้อมแตกเลยนี่เป็นไงสู้ได้ ถ้าเป็น max นี่ก็เจ๋งอยู่เหมือนกันนะแต่เดี๋ยวผมคงต้องตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับคือก็อยากจะปั้น เรียว max เนี่ยแหละเพราะว่าตัว damage เนี่ยมันก็ช่วยนะครับเวลาไปเจอ ธาตุไม้นะครับ เนี่ยธาตุไม้อย่างนี้นี่ธาตุไม้2ตัว3ตัวนะครับอย่างเงี้ยมันก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะอาจจะลองตีกับทีมนี้อีก1ทีมดูแล้วกันนะ ใครนะครับที่ไม่ชอบตัวธาตุไม้โหดๆนะครับทั้ง damage ทั้งอะไรนะครับนี่กระทั่งคาโอริด้วยนะ ดูครับคาโอรินะครับ ยืนอยู่นะครับคาโอริยังยืนอยู่มันถึกพิเศษนะครับมันถึกพิเศษนะตัวสายพลัง ธาตุไม้นะครับ สลับกันเรียวผมรอบนี้จะกลายเป็นยืนไม่ได้นะโอ้โหโดนเก็บกวาดเกลี้ยงนะครับโอ้ยเขามีแชมเปญ โอ้เรียวผมจะรอดไหม ต้องดูว่าใครจะยืนได้ดีกว่ากันนะครับ โอ้ข้างหน้ายิงไม่ได้เลยนะดูนะครับคาโอรินี่โอเคกระสุนติดหัวเพียบเลยก่อนหน้านี้เหมือนกระสุนเนี่ย มันดูจะไม่ค่อยติดหัวแบบกวาดทั้งทีมนะ ไม่ไหวแล้วครับผม step แบบนี้รอดยากแต่ดูนะครับมูนนะครับคือทีมเขาเนี่ยไม่ได้มีตัว damage โหดมากนะครับซึ่ง มูนนะครับเบสบอลเนี่ยมันเป็นธาตุมืดใช่ไหมมืดเนี่ยอัตรามันเป็น1 ต่อ 1นะครับฉะนั้นก็ยืนกันนานนิดนึงแต่ผมไม่ไหวแล้วครับนาทีนี้นะครับ นาทีนี้ครับต้องทำลายกลุ่มสักนิดนึง โอ้ขีปนาวุธรัวไม่ขึ้น นะครับยังไม่ได้อัปเกรดรอบนี้น่าจะแพ้นะโอ้โหน้องโชคุงครับ ค่อนข้างจะเจ๋งใช้ได้เลยทีเดียว ผมก็อาศัยการก๊อปปี้นะครับโอ้โห Ranger เขาออกมารัวมากนะแล้วก็ buff กันกระตุยนะครับแบบนี้สู้ไม่ได้ละ ก็ต้องค่อยๆปั้นกันไปนะครับทั้ง Ranger นะครับแล้วก็เกียร์นะ ตอนนี้ max ตัวแรกของทีมน่าจะนานอยู่ผมว่าน่าจะอีก1เดือนนะครับ ไม่น่าจะไหวแล้วตอนนี้คงเล่นแบบเวล140ไปก่อนครับแล้วก็พยายามหาเกียร์ดีๆให้มันสักนิดนึงนะนี่เห็นไหมฝั่งตรงข้ามนะครับเขายังไม่ได้มีตัวแบบ damage โหดมากๆนะครับ คือถ้า ทีมของผมเนี่ยกลางเนี่ยมันมีตัวดีๆสักนิดนึงอย่างใครที่อาจจะกักรูบี้กักตั๋วเอาไว้นะครับแนะนำอยู่เหมือนกันนะถ้ามี Ranger โอเคแล้วนะครับ คืออย่างแสงระเบิดตัวเก่าโคนี่มาเทสึกับราวโยมินะครับสองตัวเยี่ยงโหดนะครับยังเก่งอยู่มากๆนะเป็นกลางกลางของทีมที่ดีนะครับคือธาตุมันเป็นธาตุกลางนะถ้าสมมติว่าใส่เกียร์ที่แข็งแกร่งนะครับมันก็จะฆ่ายากนะเหมือนบูนเบสบอลนะครับแต่คราวนี้คือมันยืนอยู่ตัวเดียวไม่ไหวนะเพราะว่าบูนเบสบอลเนี่ยเขาไม่ได้มี damage ทะลุอมตะนะครับ ไม่งั้นมันก็จะดีกว่านี้นิดนึงนะเอานี้ประมาณนี้นะครับก็มาเปิดเกียร์นะครับเรียกได้ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่ายอมรับได้นะก็ยังพอได้เกียร์เนี่ยมาเสริมทีมอยู่บ้างกบได้เพิ่มมา2ตัวนะครับก็คงจะปั้นตัวนี้อย่างแน่นอนนะคาโอรินะครับมาใช้คู่กันนะเอาวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับน้องๆนะครับจะเปิด Ranger เปิดเกียร์ขอให้ได้ตัวที่ต้องการนะเอาวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ